เหมือนมาก อั้มพัชราภายิ้มแก้มแตกหลังเห็นภาพวาดคู่ไฮโซโพกแฟนคลับใจดีส่งมาให้ อั้มพัชราภาลงภาพวาดคู่กับไฮโซโพกสุดโรแมนติกเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเก็บไว้นอนดูแบบยิ้มๆเป็นภาพเก็บตกวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาของนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภากับหวานใจพกประธานวงพรประภาหรือที่สื่อเรียกว่าไฮโซโพกก็ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่หวานชื่นและโรแมนติกมากๆมีการแลกช่อดอกไม้กันอย่างน่าเอ็นดูโดยไฮโซโพกมอบดอกกุหลาบช่อใหญ่ให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือช่อใหญ่กว่าเดิมตามความรักที่มากขึ้นตลอดตลอดส่วนอั้มพัชราภาได้มอบช่อกุหลาบสีหวานสดใสสีพีชแทนความหวานความสุภาพและความจริงใจต่อกันจากภาพนั้นแฟนคลับได้ฟินยิ่งกว่าเพราะทั้งคู่มีการปล่อยภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นกันเป็นภาพของอั้มพกเคียงข้างกันและกันเรียกว่าแต่ละช็อตนั้นหวานจนน้ำตาลต้องยอมแพ้ไปเลยล่าสุดอั้มพัชราภาได้ลงภาพคู่ของเธอกับไฮโซโพกเป็นภาพวาดที่มีลายเส้นสวยงามสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความโรแมนติกมากๆและภาพนี้อั้มพัชราภาเซอร์ไพรส์ยิ้มแก้มแตกไปเลยเพราะเป็นภาพจากแฟนคลับที่วาดมามอบให้บอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆภาพนี้นางเอกสาวเก็บไว้นอนดูยิ้มแบบเพลินๆแน่นอนขอขอบคุณภาพอั้มพัชราภาไฮโซโพกภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ